สวัสดีครับ ผมนาย Thanee Sansone นะครับ นักศึกษาระดับปริญญาโทนะครับ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดนะครับ ซึ่งทำวิทยานิพนธ์หรืองานวิจัยในเรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ท่านผศ.ดร.โอภาส เพี้ยนสูงเนิน ซึ่งข้อมูลนะครับที่เราเก็บก็จะมาจากกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร โดยหัวข้อที่จะนำเสนอในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 จะเป็นบทสรุปของบทที่ 1 2 3 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็หัวข้อที่ 2 จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูล และหัวข้อที่ 3 จะเป็นสรุปผลการวิจัยนะครับ หัวข้อที่ 1 นะครับ สรุปบทที่ 1 2 3 ครับ ปัญหานำการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ มักจะมีปัญหาด้านสุขภาพ เนื่องจากความชรานะครับ เซลล์เนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆเสื่อมลง จึงทำให้เกิดโรคนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่มีนะครับ โรคที่มักพบในผู้สูงอายุมากได้แก่นะครับ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง อัมพฤกษ์ อัมพาต เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะครับโดยปัจจุบันผู้บริโภคต่างๆก็เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็หันมาบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพกันมากขึ้นนะครับ และมีความตื่นตัว เช่นมีเรื่องข่าวโรคระบาดนะครับ หรือแม้กระทั่งโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับ ทำให้ผู้บริโภคให้ความสำคัญต่อการบริโภคอาหารมากขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ แต่การบริโภคอาหารทั่วไปเพื่อให้ร่างกายได้รับปริมาณสารอาหารครบถ้วนนะครับมันก็ต้องมีการบริโภคอาหารปริมาณมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อผู้สูงอายุที่จะต้องรับประทานอาหารมากๆขนาดนั้นนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าอาหารเพื่อสุขภาพมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพของผู้สูงอายุโดยตรง ลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆนะครับ จึงทำให้ผู้สูงอายุกลับมาหรือมองถึงอาหารเพื่อสุขภาพกันมากขึ้น จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ประกอบการอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ สำหรับผู้สูงอายุสามารถทราบถึงความต้องการของผู้สูงอายุในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ เพื่อให้ทราบถึงปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพมหานคร โดยผู้ประกอบการนะครับ จะสามารถนำข้อมูล ในครั้งนี้นะครับไปวิจัยนะครับไปพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ ให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคผู้สูงอายุและนำไปกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กลุ่มตัวอย่างเป้าหมายในครั้งนี้นะครับก็จะมีกลุ่มตัวอย่างอยู่2กลุ่มนะครับโดยกลุ่มที่1เป็นกลุ่มตัวอย่างของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปสัญชาติไทยนะครับและอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร โดยจะกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่าง นะครับ โดยใช้เทคนิคของทาโร่ยามาเน่นะครับที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ได้ขนาดตัวอย่างจำนวน 400 คนใช้วิธีการสุ่มอย่างแบบสะดวกนะครับหรือ convenient sampling นะครับ กับกลุ่มตัวอย่างที่2นะครับกลุ่มที่2ผู้ให้ข้อมูลหลักก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเช่นกันนะครับสัญชาติไทยอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครจำนวน 10 คนนะครับ ซึ่งใช้วิธีสุ่มตัวอย่างแบบลูกโซ่หรือ snowball เทคนิคนะครับเป็นเทคนิคในการเก็บข้อมูล โดยประโยชน์ที่จะได้รับในบทสรุปของบทที่ 1 2 3 ในครั้งนี้นะครับก็คือ ประโยชน์จะแบ่งเป็น3ข้อนะครับ ข้อที่1ทำให้ทราบถึงการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร ข้อ2ผลที่ได้จากการวิจัยจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการนะครับเพื่อให้ทราบถึงความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาและการให้บริการเพื่อต่อยอดธุรกิจเดิมหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ให้มีความแตกต่างและสามารถขยายฐานลูกค้าได้กว้างขึ้นนะครับและข้อที่3ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุนะฮะมีการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าและสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันทางธุรกิจได้ โดยกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับก็จะมีตัวแปรอิสระซึ่งเป็นปัจจัย อันเป็นผล ต่อการตัดสินใจซื้อก็คือตัวแปรตามนะครับ การตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครก็จะมีตัวแปรหรือตัวแปรที่มีอิทธิพลอยู่3ส่วนก็คือปัจจัยด้าน ผลิตภัณฑ์ปัจจัยด้านสังคมแล้วก็ปัจจัยพฤติกรรมการซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค นะครับ โดยมีสมมติฐานการวิจัยนะครับแบ่งเป็น สมมติฐานที่1นะครับหรือ H1 นะครับก็คือปัจจัยผลิตภัณฑ์ประกอบด้วย ปัจจัยด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ด้านบรรจุภัณฑ์ด้านผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง และด้านประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อมาสมมติฐานที่ 2 หรือ H2 นะครับ ปัจจัยทางสังคมประกอบด้วยด้านกลุ่มอ้างอิง ด้านครอบครัว และด้านสถานภาพของบุคคล ที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร และสุดท้ายนะครับ H3 ปัจจัยพฤติกรรมผู้บริโภคมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุ ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 สมมติฐานนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระเบียบวิธีวิจัย ในครั้งนี้ ทางผมได้ใช้วิธีการวิจัยแบบผสมผสานนะครับ หรือ Mixed Method ซึ่งประกอบไปด้วยการวิจัยเชิงปริมาณ quantitative research และการวิจัยเชิงคุณภาพ qualitative นะครับ มาผสมผสานกันในการทำวิจัยเรื่องเดียวกัน เพื่อจะสามารถตอบคำถามการวิจัยได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นบทสรุปในบทที่ 1 2 3 ที่ผ่านมานะครับ ข้อที่2นะครับหรือหัวข้อที่ 2 ในครั้งนี้ก็คือเรื่องของ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ เราก็จะแบ่งการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณแบ่งเป็น 7 หัวข้อนะครับ ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่าง ในข้อที่1นะครับ2ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลปัจจัยผลิตภัณฑ์ 3 การวิเคราะห์ข้อมูลปัจจัยทางสังคม 4 การวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมการซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค 5 การวิเคราะห์ข้อมูลการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานคร 6 การทดสอบสมมติฐานนะครับทั้ง 3 ข้อที่มีอยู่แล้วก็ 7 การเก็บข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อ การบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ ต่อมาการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพก็จะแบ่งเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพก็จะแบ่งเป็น 1 เป็นการสัมภาษณ์ผู้สูงอายุเกี่ยวข้องกับข้อมูลทั่วไปนะครับ กับ2นะครับการสัมภาษณ์ผู้สูงอายุเกี่ยวกับ อาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุเอง ส่วนหัวข้อที่ 3 จะเป็นบทสรุปนะครับ จะเป็นบทสรุปของผลการวิจัยนะครับ สรุปการวิเคราะห์ผลการวิจัยก็จะแบ่งเป็นการวิเคราะห์ผลการวิจัยข้อมูลเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพนะครับ ซึ่ง สรุปการวิเคราะห์ผลวิจัยข้อมูลเชิงปริมาณก็จะแบ่งเป็น 7 ข้อนะครับ 7 เรื่องนะครับ ในข้อที่1เนี่ยเป็นหัวข้อทั่วไปก็จะพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง มากกว่าเพศชายอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 70 ปีถึง 79 ปี การซื้อต่อครั้งเป็นจำนวนเงินนะครับ 1,000 บาทถึง 2,000 บาท ความถี่ในการซื้อก็คือ 1 ครั้งต่อเดือนนะครับ หัวข้อที่2เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็พบว่าปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ที่คาดหวัง นะครับ เป็นปัจจัยที่กลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับ ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ที่คาดหวังก็เช่น มีความหลากหลายของสรรพคุณ มีรายละเอียดของสินค้าชัดเจนนะครับ มีการรับรองมาตรฐานและก็รูปลักษณ์บรรจุภัณฑ์สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญที่สุดนะครับ ส่วนหัวข้อที่ 3 ปัจจัยทางสังคม กลุ่มอ้างอิงนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่กลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญมากที่สุด กลุ่มอ้างอิงก็ได้แก่บุคคลที่มีความรู้แนะนำอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ก็คืออย่างเช่นแพทย์นะครับ หรือรับรู้จากสื่อโฆษณาจากพรีเซนเตอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์นั่นเองนะครับ ก็จะ เป็นปัจจัยทางสังคมที่มีผลนะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับ ปัจจัยด้านพฤติกรรมการซื้อก็คือ ในมุมของ ผู้ให้ข้อมูลก็จะพบว่าผลการวิจัยก็คือผลิตภัณฑ์ต้องไม่มีผลกระทบ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคเองนะครับ แล้วก็บรรจุหีบห่อสวยงาม เป็นปัจจัยที่กลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็5ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อของกลุ่มตัวอย่างก็คือตัวประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ และ6นะครับก็คือการทดสอบสมมติฐาน3ข้อ นะครับ ซึ่งสมมติฐานทั้ง3ข้อ ได้แก่สมมติฐานที่1นะครับหรือ H1 ก็คือปัจจัยผลิตภัณฑ์ ด้านประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ผลการทดสอบก็คือสนับสนุนสมมติฐานนะครับ ส่วนสมมติฐานที่2ปัจจัยทางสังคมด้านครอบครัว มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุก็สนับสนุนนะครับ ผลทดสอบก็คือสนับสนุนสมมติฐานนะครับกับสมมติฐานที่3นะครับก็คือปัจจัยพฤติกรรมการซื้ออาหารเพื่อสุขภาพ ของผู้บริโภค นะครับ มีผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ก็อันนี้ก็จะผลทดสอบ ก็คือสนับสนุน สมมติฐานนะครับ ในหัวข้อที่6ทั้ง3สมมติฐานนะครับ ข้อที่7นะครับจะเป็นความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ก็คือ ผู้ให้ข้อมูลนะครับก็คือจะเน้นเรื่องราคาให้มีความเหมาะสมเนื่องจากว่าอาหารเพื่อสุขภาพ มีราคาค่อนข้างสูงครับ ก็เลยจะ ให้ข้อเสนอแนะเรื่องราคานะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียด สรรพคุณของสินค้าก็ควรจะมีแนบมาด้วยเสมอนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็คือสรุปผลการวิเคราะห์ผลการวิจัยข้อมูลเชิงคุณภาพก็จะมีอยู่2หัวข้อนะครับ ข้อที่1ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ กลุ่มตัวอย่างก็จะเป็นเพศหญิงเช่นเดียวกันกับการวิเคราะห์หรือการสรุปข้อมูลเชิงปริมาณนะครับเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะครับอายุเฉลี่ยอยู่70ปีนะครับระดับการศึกษาประถมศึกษามีโรคประจำตัวมากที่สุด นะครับก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูงครับ และ ในสภาพของปัญหาสุขภาพในปัจจุบันก็ สุขภาพของตนเองนะครับก็มีความพึงพอใจในสุขภาพของตนเองในปัจจุบันอยู่ในระดับปานกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป ด้านเชิงคุณภาพนะครับ กับ2นะครับกลุ่มตัวอย่าง มีความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับก็จะมองในเรื่องความคิดเห็นในเรื่องของการปรุงแต่งรสชาตินะครับก็ อาหารเพื่อสุขภาพต้องไม่ เค็มจัดหวานจัด เปรี้ยวจัด เผ็ดจัดนะครับลักษณะนี้ก็จะเป็นกลางๆหรือลงมาทาง เขาเรียกจืดๆนิดๆนะครับ แล้วก็ปริมาณต่อวันนะครับก็จะมีปริมาณที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ นะครับในมื้ออาหารเน้นผักนำมาเลยนะครับแล้วต้องครบ5หมู่ครับ แล้วก็สาเหตุที่หันมารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเนื่องจากโรคประจำตัว ก็เลย หันมารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็เล็งเห็นว่าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยช่วยได้ ช่วย ชะลอ การแก่ตัวชะลอวัยนะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวทางในการ หันมารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพควรทานง่ายย่อยง่ายครับ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปทั้งสองส่วน ใน งานวิจัยในครั้งนี้นะครับในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุในครั้งนี้นะครับ ผมก็ ขอบคุณกับ ครอบครัวเพื่อนๆ และก็อาจารย์ที่ปรึกษานะครับที่ให้การสนับสนุนเสมอมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ